เหนียวมากครับ เด็กๆนี่สามารถเล่นโอโลนซาได้เลยนะครับ <laughs> ซิมให้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหน่อยนะ
อร่อย นี่ไง
เป็นไงสิโอ
อืม
้
ก็นี่ไง
ปาดเป็นไงหวานเดียปา
อืม อร่อยมาก
ดอร่อยอร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้นะครับ Chef Got ได้มาเจอหมากหมากผีพวน <laughs> ภาษากลางเขาเรียกว่าหมากผีพวนหรือเปล่าไม่รู้หมากอย่างป่ะ
นมวัว
หมากนมงัวแม่นบ่ ยี่ดีดิ
ไอ้ภาษาลาวที่พวน
ภาษาอีสานบักผีพวน อันนี้
นางเลี้ยงนั่นเด้
อันนี้เป็นต้นแดงครับ ต้นแดงมันล้มนะครับ ฝนตกช่วงหนึ่งฝนตกนะครับ ช่วงฝนตกเยอะๆนะครับ มันล้ม พอล้ม อันนี้ก็เป็นเครือหรือเถา เถาเครือ เถาวัลย์ เครือบักผีพวนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมันนะครับ อันนี้คือ คือลูกมัน ลูกบักผีพวนนะครับ ที่เขาเอาไปกินกับเกลือหรือเปล่า มันสมมาป้า
อันนั้นต้นก็หวานนั้นต้นก็สด
ลังต้น ป้าเขาบอกว่าลังต้นก็หวานลังต้นก็ส้มนะครับ <laughs> เดี๋ยว
ถ้ามันสุกดีที่มันจะว่าสมแล้ว
แกะไป อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมป้า บอถ้ามันบ่สุกมันสีอย่าง
เดี๋ยว
ถ้ามันไม่สุกก็สีเขียว
เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้ว
โอ้นี่ผีพวน อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นอยู่แค่นี้ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นมัน อ่านี่ครับป้าชิม ป้าลองชิมให้ท่านผู้ชมได้ซิมให้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหน่อยนะ
อร่อยมาก
น้ำเป็นยังไง
นี่ไง
โอ้
นี่ไง
เป็นไงสิโอ
อืม
้
ก็นี่ไง
ปาดเป็นไง
อืม อืมหวาน
หวานเดียปา
อร่อยมาก
ดอร่อยอร่อย
อืมอร่อย
ผมเกิดมาผมยังไม่เคยทานเลยนะครับ
อืม
ตอนแรกว่าจะมาถ่ายต้นต้นหมักบกนะครับ อันนี้คือต้นหมักบกนะครับ ใส่ป้าหน่วยมันที่ใส่ไป
โหหน่วยมันก็อยู่ใต้ต้นมันพูดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาหาต้นหมักบก
เอาก็บ่กินเลย
กินอยู่ป้าเดี๋ยว เอาต้นหมักบกเอาหน่วยบักบกให้ท่านผู้ชมกัน
เสียใจเด้อเนี่ย
นี่ นี่คือบักบก
โอ้หวานใช่ไหม
หวานวะ นี่ อันนี้คือต้นหมักบก ในในบักบกเนาะ
บกต้นกระบอก
เอ่อ ต้นกระบอกนี่
ลูกกระบอกเขาเรียก
ต้นกระบอก เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ แต่ว่าแกะที่ไหนเดี๋ยว
อืมเกะเลย บีบเลยปะเนี่ย บีบจะปากรวดปะเนี่ย หายากเพราะว่าไม่มี
ไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครือมัน
มันเป็นตามฤดู ปีละครั้ง
อืม อืมแต่บอกส้มมะส้ม
ก็ยังบ่สมก็ยังมันบ่สมยังมันหวาน
อืมไหนกินได้บ่
ได้ก็กินในมันนั่นละ
กี่กี่ออกบ่
โอ้ยกินไปเลยป้ากินเบิดเป็นตะกตาพุ่น
เนี่ย เนี่ย
เออ
อืมอืมผมไม่เคยทานเลยเพื่อนๆนะ
อร่อย อร่อยมากเลย
อืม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 นะครับ
อืม อืม
ป๊าดผมตัดทิ้งไกล
เนี่ย
<laughs> ผมมาแต่ตัด
อันหน่วยสูงเสีย
บอมา มาคนละหน่อย
หน่วยดิบ หน่วยดิบคือหน่วยสุกเอาที่นี่
บอผมตัดต้นมันนะผมสิพา
เอาต้นมันก็ เดี๋ยวมันก็เกิดอีก
อ่ะ ป้าเดี๋ยวผมพาไปดูต้นมาครับ นี่ครับต้นบักผีพวน <laughs> ลักษณะลำต้นก็จะประมาณอย่างเงี้ยฮะสี สีน้ำตาล ปนสี เขียวสีขาวนิดๆนะครับแล้วก็มีแมงบงด้วยหนอนน่ารักมากนะครับเดี๋ยวไปจับนะมันมันคันมาตัวนี้นะ นะ เหนียวมากครับ เด็กๆนี่สามารถเล่นโอโลนซาได้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็มา ทำป่าว่าว่าจะทำโคกหนองนานะครับผม อบรมเรียบร้อยแล้วนะครับห้าวันนะ เนี่ย ลักษณะต้นผีผวนแล้วก็ลูกผีผวนนะครับลูกผีผวนจะเป็นสีแดงๆเนาะผมก็ไม่เคยกินเกิดมาก็เพิ่งเคยกินนั่นแหละคุณป้า แกแกเรียกไปให้ดูนะครับก็ได้ชิมมา ก็อร่อยนะครับออกหวานครับผมเปรี้ยวนิดหน่อย นิดเดียวนะครับผมแต่ตอนลูกที่ยังไม่สุกไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรป้าเขาบอกว่าเป็นสีเขียวนะครับลักษณะเป็นสีเขียวนะครับสุกก็จะเป็นสีแดง นะครับสีแดงสีชมพูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ Chef Got ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนี่มาถ่ายต้นบักผีพวนให้ดู คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ